โบแวนด้าเผยพินัยกรรมของปอ-ทฤษฎีที่ไม่ทำตามจะโดนยึดทรัพย์สินคืนทั้งหมด ยังคงเป็นอดีตพระเอกที่หลายคนคิดถึงค่ะสำหรับหนุ่ม ปอ-ทฤษฎี สหวงษ์ที่แม้ว่าจะจากครอบครัวและแฟนๆที่รักไปเกือบ ห้า ปีแล้ว แต่ชื่อของเขายังคงอยู่ผ่านตัวแทนทั้งภรรยาโบแวนด้าและลูกสาวสุดที่รักน้องมะลิ ที่ตอนนี้โลดแล่นในวงการตามรอยคุณพ่อแบบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นค่ะล่าสุดสาวโบและน้องมะลิได้มีโอกาสมาพูดคุยในรายการพ่อบ้านงานเข้า ซึ่งได้พูดคุยถึงสามีผู้ล่วงลับโบ ได้เล่าว่าน้องมะลิคิดถึงพ่อบ่อยมาก และมักจะเดินไปคุยที่หน้ารูปของพ่อ แล้วบอกว่ารู้ไหมว่าคิดถึง และพูดคุยชวนพ่อไปเที่ยว ซึ่งลูกสาวนั้นเข้าใจทุกอย่างและพร้อมก้าวเดินต่อไปอย่างสตรองสุดๆ นอกจากนี้พิธีกรได้ถามถึงสิ่งที่ปอทิ้งไว้ให้ลูกเช่นพินัยกรรมโบได้เล่าถึงเรื่องนี้ว่าไม่มีของน้องมะลิมีแต่เขียนไว้ให้โบตอนที่ยังไม่มีลูก เป็นพินัยกรรมที่เขียนไว้วันที่งอนกัน ต่างคนต่างนอน แล้วปอได้เขียนข้อความไว้สองหน้ากระดาษว่าข้าพเจ้านายทฤษฎีสหวงษ์หากข้าพเจ้าถึงแก่กรรมข้าพเจ้าขอยกทรัพย์สินในส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอะไรบ้างให้กับนางสาวแวนด้าก็มีนะโป๊ะซึ่งเป็นหมาของเขาและรถมินิคันสีเขียวเก่าๆคันหนึ่งคันที่เขารักมากๆ หากนางสาวแวนด้าทอดทิ้งนะโป๊ะข้าพเจ้าขอยึดทรัพย์คืนทั้งหมด ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อห้าเพื่อนำไปขายและนำไปบริจาคให้ทุกมูลนิธิ โดยแวนด้าจะไม่ได้ซักสลึงเดียว แต่ก็ยังมีติ่งว่าข้าพเจ้าขอมอบหนึ่งล้านให้กับเด็กชายออโต้ซึ่งเป็นลูกของโบอีกคน แล้วปอก็เอามาแปะที่กระจกพอเราตื่นมาเห็นมันก็ขำซึ่งสิ่งที่ปอฝากไว้โบทำเรียบร้อยแล้วเพราะนโป๊ะเพิ่งเสียชีวิตไปไม่นานมานี้ส่วนรถยังดูแลเอาไปซ่อมมาอย่างดี งานนี้ทำเอาพิธีกรและแฟนๆต่างพากันเอ็นดูในความรักความฮาของพระเอกในดวงใจ นับว่าเป็นอีกโมเมนต์ขำๆนะคะที่ไม่มีใครรู้มาก่อน